สวัสดีค่ะ อันยอง วันนี้นะคะเราจะมาทำ อี พี Home Tour บ้านนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปดูข้างในบ้านนะคะ ข้างล่างว่ามีอะไรบ้างนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเห็นทาง ไอ จี เห็นทาง Facebook อะไรอย่างนี้แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราพามาดูแบบเต็มๆนะ ไปเลย
A B C D E F G.
โอเคค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือเป็นทางด้านล่างของเรานะคะ พื้นที่นะคะก็จะเป็นแค่เท่านี้เนาะ ก็คือจริงๆเนี่ยจะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ คือโซนแรกเนี่ยก็คือเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนทานอาหารนะคะ ทานข้าวเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวฟ้านะคะจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเออเนี่ยพอทุกคนเห็นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันดูเก่าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือการแต่งบ้านสไตล์แบบนี้นะคะ คือฟ้าไม่แน่ใจว่ามันจะต้องแต่งบ้านเขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องเรียกว่าแบบไหนเนาะ แต่ว่าฟ้าขออนุญาตเรียกว่าเป็นแอนทีคละกันเนาะ เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยก็จะเป็นของเก่า อาจจะเป็นมือสอง มือสาม มือสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแน่นอนว่าไม่ใช่มือหนึ่งแน่นอนนะคะ คราวนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นของการแต่งบ้านนะคะ อันนี้เนี่ยมาจากไหน เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกเลยค่ะ ที่เราตัดสินใจนะคะ ที่จะซื้อชิ้นนี้เป็นจุดเปลี่ยนของการที่ทำให้เราเนี่ยแต่งบ้านสไตล์นี้เลยนะคะ ซึ่งก็คืออันนี้นั่นเอง แต่แล้ว ก็มาที่ชิ้นแรกเลยนะคะ อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าจริงๆตอนแรกสไตล์บ้านเนี่ยไม่ใช่แบบนี้เลย แต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนค่ะ ก็คือจุดเปลี่ยนอยู่ตรงที่ว่าโต๊ะตัวนี้นั่นเองนะคะ โต๊ะทานข้าวนะ หรือว่าโต๊ะทานอาหารนั่นเองนะคะ เราได้มานะคะ ด้วยความที่ว่าเราตั้งสเปคโต๊ะทานข้าวไว้นะคะ ก็คือหนึ่งจะต้องสามารถยืดหดได้ หมายถึงว่าถ้าเราอยู่กันสองคน มันก็สามารถที่จะประกอบกันให้มันแบบแค่ประมาณสักเมตรหรือสองเมตร แต่ถ้าพอคนเยอะเนี่ยเราสามารถที่จะขยายโต๊ะได้นะคะ ให้ได้ถึงแบบประมาณนั่งได้ถึงประมาณ เจ็ดถึงแปด คนนะคะ ด้วยความที่ว่าบ้านของฟ้ากับโอ๊ตเนี่ยเราก็แบบมีสมาชิกรวมกันเนี่ยประมาณแปดเออบ้านละสี่เนาะ บ้านละสี่รวมกันก็คือเป็นแปดใช่ไหม แล้วบางทีมีญาติมา มีแบบว่าบ้านน้องมีอะไรอย่างเงี้ยมาอีกเนาะ เราก็เลยคิดว่าอยากที่จะได้โต๊ะทานอาหารเนี่ยใหญ่ๆ อีกทั้งที่โอ๊ตเนี่ยเขาเป็นเชฟด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำอาหารเนี่ยเรื่องการจัดวางอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจนะคะ ก็เลยไปดูโต๊ะตัวนี้นะคะ ที่ร้านเขาเนาะ แล้วพอไปเจอตัวนี้อีกเนี่ยหลงรักมาก คือหลงรักตรงไหน หลงรักตรงนี้แบบรายละเอียดการโค้งแบบโอ๊ย คือรู้สึกว่ามันคือศิลปะนึกออกปะ แล้วเราก็เลยไปติดตรงที่ว่าเฮ้ยขาโต๊ะ แกดูดิ คือขาโต๊ะอันเนี้ยมันเป็นขาโต๊ะที่แบบเป็นรูปทรงลงมา แล้วก็เป็นรูปทรงเหมือนแบบว่า เออสัตว์อะเหยียบลูกแก้วอยู่ แล้วพอคราวเนี้ย เหมือนแบบเหมือนสัตว์ คือเราเข้าใจว่าเป็นเหยี่ยวเนาะ แต่เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย เฮ้ยอันเนี้ยมันต้องเป็นของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยสรุปก็คือซื้อตัวนี้มานะคะซึ่งก็ขอเขาลดราคาด้วย ก็ได้ตัวนี้มานะคะหลังจากที่ได้มาแล้วเนี่ยเราก็เลยมาค้นหาประวัติเอาเองว่ามันคืออะไรกันแน่โต๊ะตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรมันคือเป็นสไตล์ไหนนะคะก็เลยเปิดเข้าหาค้นหาข้อมูลเนาะก็เลยรู้มาว่าเอ่อโต๊ะสไตล์แบบนี้เนี่ยหรือว่าโต๊ะหรือว่าเก้าอี้หรือว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยที่มีขาสไตล์แบบว่าเหยียบแบบนี้ค่ะเออถ้าไปทางอังกฤษเนี่ยค่ะมันเป็นสมัยของพระเจ้าจอร์จที่สองของอังกฤษซึ่งเขาเรียกว่าสไตล์จอร์เจียนอ่าพอตรงนั้นละค่ะเราก็เลยรู้เลยอ๋องั้นบ้านเราเนี่ยน่าจะต้องแต่งเป็นสไตล์จอร์เจียนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไปหาข้อมูลนะว่าเอ้ยจอร์เจียนคืออะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าก็พูดตามตรงว่าเราก็อาจจะไม่ได้ทางนั้นแบบนั้นทั้งหมดเนาะเนื่องจากว่าเราก็ต้องแบบเออ เป็นข้อตกลงของฟ้ากับโอ๊ตว่าทุกอย่างที่อยู่ในบ้านหลังนี้จะต้องใช้งานได้ <laughs> เราก็เลยเลือกแบบ อย่างอื่นอะไรเงี้ยก็เลยตามมานะคะซึ่งโต๊ะตัวนี้นะคะเป็นไม้อะไรที่เราเข้าใจนะคะน่าจะเป็นไม้เอ่อโรสวูดนะคะอันนี้ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าที่ที่ที่ลองดูแบบคร่าวๆแล้วอะค่ะไม่น่าใช่ไม้โอ๊กไม่น่าใช่แบบอาจจะไม่ใช่ไม้ไทยไม่น่าใช่วอลนัทนะคะเลยคิดว่าอาจจะเป็นแบบเอ่อโรสวูดนะคะอันนี้ไม่แน่ใจเนาะ คราวนี้นะคะก็คือด้วยความที่ว่าตัวนี้เราได้มาทั้งหมดนะคะเจ็ดตัวเก้าอี้ตัวนี้นะคะก็ได้มาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดตัวคือหนึ่งชุดนะคะแล้วก็สามารถขยายยาวได้ได้เนี่ยถึงประมาณสองถึงเออเกือบสามเมตรนะคะสองกว่าๆเกือบสามเมตรนะคะอันนี้ฟ้าไม่แน่ใจเหมือนกันวิธีการของเขาค่ะคือตรงนี้ นี่วิธีการถ่ายออกของเขานะคะคือตรงนี้ค่ะจะต้องมีในส่วนของตัวเขาเรียกว่าแบบ เอ่อตัวหมุนนะคือฟ้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรเนาะเหมือนไอ้ที่หมุนล้อหมุนล้อ เอ่อหมุนล้อรถยางรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเสียบเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้มือหมุนค่ะพอหมุนเสร็จแล้วนะคะกลไกทางข้างล่างอะค่ะเขาก็จะทำให้เหล็กที่อยู่ข้างในเนี่ยขยายตัวออกนะคะพอขยายตัวออกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเลื่อนออกมาเรื่อยๆแต่เห็นขาโต๊ะไหมความพิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะนอกจากเป็นเหยี่ยวแล้วเนี่ยนะเราอยากให้ดูตรงนี้ นี่ ขาโต๊ะ ขาโต๊ะข้างล่างมีล้อคือแบบโอ้ my god ดีมากนะคะ เออ โอเคนะคะและนี่นะคะก็คือความพิเศษของโต๊ะกินข้าวนะคะที่เป็นจุดเริ่มต้นของการแต่งบ้านแบบสไตล์ antique หรือว่าเอาของ antique เข้ามาแต่งบ้านนะคะ รู้สึกว่าอันนี้ก็คือจะเยอะมาก <laughs> สำหรับการแบบ เออเรื่องโต๊ะกินข้าวนะคะโอเคต่อไปนะคะบนโต๊ะกินข้าวบ้างบนโต๊ะกินข้าวนะคะมีอะไรบ้างนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นเชิงเทียนเนาะซึ่งเป็นทองเหลือง เออทองเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทองเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นเชิงเทียนนะคะ เออจากอังกฤษเนาะ เราได้มาที่ตึกแดงนะคะ จตุจักรนะคะ แล้วก็ผ้าผืนนี้นะคะ เป็นผ้าของอิตาลีนะคะ เป็นผ้าทอมืออิตาลีนะคะ ก็จะเป็นผ้าคาดโต๊ะเนาะ นี่ลายสวยมาก คือจะบอกว่าพวกเนี้ยคือหลายๆอย่างเนี้ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือโอ๊ตเลือกมา เพราะว่าเขาชอบมาก แล้วก็แบบอินมาก เขาก็แบบพยายามไปหามานะคะ ถือว่าเป็นความใส่ใจมากๆเลย แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็เป็นทางนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะมุมนะคะ ซึ่งเป็นโต๊ะมุมที่เรากับโอ๊ตเนี่ยคุยกันมาว่าเราเนี่ยจะเลือกวางไว้ตรงนี้ แล้วก็มีชุดชาด้วยนะคะ ซึ่งชุดชานี้นะคะ เป็นชุดชาเอ่อจากร้านที่จตุจักรนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านให้นะคะ ว่าเป็นร้านอะไร ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสไตล์เอ่อชุดชาทรงอรชรนะคะ แล้วก็เป็นแบบดาวกระจายนะคะ ดูคือเราจะเห็นว่าลายแบบนี้เป็นลายแบบดาวกระจายนะคะ พร้อมมากับถ้วยชาอีกห้าใบนะคะ แล้วก็จานรองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ายังไม่ได้ใช้เลยนะ อันนี้เอาไว้โชว์ก่อน <laughs> เออ ก็ถือว่าเป็นศิลปะนะ แล้วก็ส่วนโต๊ะตัวนี้นะคะ จะบอกว่า นี่ เป็นโต๊ะสไตล์สามเหลี่ยมนะคะ โอ๊ตบอกว่าเป็นของอิตาลีนะ แต่ว่าข้างในเนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ได้ยินเสียงไหม เสียงข้างในนะคะ เป็นเสียงกล่องดนตรีนะคะ เออ โอเค ผ่านตรงนี้ไปแล้วนะคะ ที่เราจะพูดไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ เป็นโคมไฟ เหมือนเดิมค่ะ โอ๊ต โอ๊ตเหมือนเดิมนะคะ ก็คือโอ๊ตเนี่ยได้มานะคะ ซึ่งอันนี้เขาก็ไปเลือกมานะคะ ความพิเศษของโคมไฟอันนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะหมุน หมุนตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับได้ อ่า นี่ ปรับขึ้นลงนะคะ เผื่อแบบว่าเราอยากได้แบบ เออ ความสูงประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปรับเอาเนาะ แล้วก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้ด้วย เป็นไง เออ ความพิเศษของเขานะ จริงๆ แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยนะคะ คือขาด้านล่างเนี่ย จะเป็นแบบไม้ คือแบบเป็นแบบไม้นะคะ ซึ่งพอดูแล้วเนี่ย ไม้เนี้ยมันก็เข้ากับโต๊ะกินข้าวนะคะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันผสมผสานอย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วนี่ อันนี้ สำคัญมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ เป็นรูปภาพ เป็นรูปภาพเก่านะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ซื้อนะ อันนี้เป็นของคุณพ่อโอ๊ตนะคะ ที่ได้มาตั้งแต่สมัยตอนที่คุณพ่อเนี่ยเริ่มทำงานใหม่ๆนะคะ เริ่มทำงานแรกๆ ได้รับข้าราช เอ่อ ได้รับราชการแรกๆนะคะ แล้วก็มีคนเนี่ยเอามาให้คุณพ่อเป็นของขวัญนะคะ เขาก็เลย อันนี้เนี่ยโอ๊ตไปเห็นมาแล้วคิดว่าเอ้ยมันเข้ากับบ้านมากเลยนะคะ ก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ซึ่งมันก็เข้ากับบ้านมากๆเลยจริงๆค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในโซนของโซนกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเรานะคะลองไปดูโซนนั่งเล่นดีกว่านะคะ เพราะว่าเราได้พูดถึงแล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการแต่งบ้านข้างล่างนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนลืม อันนี้พรมพรมอันนี้นะคะพรมอันนี้โอ๊ตก็เลือกมามาเหมือนกันนะคะ ได้มาจากตึกแดงเหมือนกันนะ เออ ก็คือได้มาจาก อุ้ย <laughs> ฟังเสียงเขาก่อน
เสียงอะไรอ่ะ
หนึ่งทุ่ม <laughs> เสียงนาฬิกาเสียงนาฬิกา
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาถึงอันนี้เดี๋ยวค่อยมาถึง
เออ ก็คือก่อนอื่นนะคะ ตรงนี้พรมอันนี้นะคะ โอ๊ตเลือกมานะคะ เป็นพรมจากเบลเยียมนะคะ ซึ่งเป็นพรมมือสองเนาะ นี่ อันนี้
มือสองหรือเปล่าก็ไม่รู้
มือสองมือสามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่เรารู้เนี่ยก็คือพรมเนี่ยก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกๆที่ได้มาเนี่ย มันก็แบบมีขนหลุดเยอะมากเลยแล้วค่ะ เราก็ต้องมาดูแลเขาเนาะ แต่ว่าเออสิ่งสำคัญเลยค่ะ กับการมีพรมก็คือเราต้องหมั่นทำความสะอาด โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในห้องเอ่อห้องที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะคะ คือก็คือห้องนั่งเล่นนะคะ ไปดูห้องเล่นดีกว่านะคะ
ฟ้าพูดตะกี้คือแบบอธิบายเหมือนกับว่าโอ๊ตพูดเองเลย ถ่ายก็แบบว่าคันปากยิกๆนะครับก็เดี๋ยวมาพูดต่อให้ฟ้าพักก่อนเพราะว่าอธิบายละเอียดมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงโซนโซฟาซึ่งจริงๆอันเนี้ย เป็นตัวที่เราได้มาเป็นชิ้นที่สองชิ้นที่สองต่อจากโต๊ะเลยที่ฟ้าอธิบายไปเมื่อตะกี้นะครับต่อจากโต๊ะเลยพอเราไปซื้อโต๊ะปุ๊บจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจเราอาจจะไปดูแค่โต๊ะแต่ว่าเราเห็นโซฟาเซตนี้เนี่ยอ่าเราเห็นโซฟาเซตเนี่ยตั้งอยู่ที่ร้านเขาเราก็เลยถามว่า เซตนี้เนี่ยมันราคาเท่าไหร่แล้วเราก็เลยลองไปนั่งพอไปนั่งปุ๊บ ก็แบบมองตากันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันนุ่มมากซึ่งมันนุ่มจริงๆครับจริงๆอันนี้เนี่ยมันเป็นงานอังกฤษซึ่งก็เป็นงานเก่าแล้วแหละนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอารมณ์ประมาณผ้ากำมะหยี่ที่มีการถักเป็นลวดลายของตัวดอกไม้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีความสวยมากแล้วเราก็เห็นแล้วเราก็นึกภาพออกเลยว่าเฮ้ยมันต้องสวยแน่ๆถ้ามันมาตั้งอยู่ที่บ้านเราแล้วก็ตัดกับสีของโต๊ะอะไรเงี้ยนะครับก็เลยคุยกันว่าเอาไหมแล้วก็เลยซื้อเขาเลยสรุปวันนั้นก็เลยได้ทั้งโต๊ะแล้วก็ได้ทั้ง โซฟาเซตนี้มาเลยอ่าพอได้มาปุ๊บทีนี้ภาพเราชัดเจนและภาพเราชัดเจนแล้วว่าเราต้องมาทางนี้นะครับก็จะเริ่มมีของนู่นนี่นั่นเข้ามาตะกี้ฟ้าพูดไปบางตัวแล้วที่ว่าไปดูมาที่เพื่อนซีตึกแดงนะครับเพื่อนซีตึกแดงคือที่จตุจักรจริงๆเนี่ยเรามองข้ามมาตลอดเวลาไปจตุจักรเนาะแต่พอหลังจากที่เราเริ่มชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหก็ไปเดินสนุกมากนะครับแล้วก็เริ่มผุดมาเรื่อยๆเริ่มผุดมาเรื่อยๆตัวแรกๆที่เริ่มมาก่อนเนี่ยคือเป็นโซนนี้ก่อนละกันนะครับอ่าอันนี้เป็นตัวโคมไฟโคมไฟตั้งโต๊ะตัวนี้เนี่ยเป็นงาน ฝรั่งเศสเป็นทองเหลืองนะครับ ก็ได้มาแล้วคือเราได้มาอย่างเงี้ยพอเหมือนเรายิ่งคุยกับคนที่เขาขายอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันถูกคออย่างเงี้ยเราก็ยิ่งได้ราคาที่แบบว่าลดลงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานทองเหลืองเลยนะครับ ได้มาตัวนี้ได้มาพร้อมกับโต๊ะตัวนี้เลย โต๊ะตัวนี้เป็นงานไม้โอ๊กเหมือนกันเป็นของอิตาลีนะครับอ่าเราดูลายนี่สไตล์อิตาลีเขาก็จะมีลายที่เป็นฝังแบบนี้ใช่ได้มาตัวนี้ได้มาสวยมากนะครับ ก็เอามาวางไว้ เข้ากับมุมของบ้านหน้าบ้านพอดีเลยนะครับ ส่วนอันนี้อันนี้ทองทอง อันนี้ก็สวยเหมือนกัน อันนี้ได้มาจาก อีเกียครับได้มาจากอีเกียก็อันนี้ใช้ประโยชน์ได้ดีมากนะครับ แล้วก็เริ่มผุดเริ่มงอกมาเรื่อยๆนะครับ กับคำว่าของมันต้องมีใช่ไหมนะครับ ก็จริงๆเสี่ยงตายหลายรอบเหมือนกันในการที่เอาของเข้าบ้านมา เพราะว่า เพราะว่าเออคุณทำหน้าลายมากนะ อยู่อยู่หลังกล้องนะครับ จริงๆ แต่คือฟ้าชอบโอ๊ตกับฟ้าเนี่ยคือชอบงานศิลปะอยู่แล้ว และอันเนี้ยมันก็เป็นงานเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งเนาะก็เหมือนเราซื้อมาแล้วก็เก็บไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวนี้ อันนี้เนี่ยคือเพิ่งได้มาเซตหลังๆเลยนี่คือชอบมากนะครับ คือเป็นเซตเอ่อโต๊ะแล้วก็โคมไฟนะครับ ซึ่งจากตัวงานเนี่ยอันนี้เราไม่รู้เลยว่าเป็นของของประเทศอะไรเนาะแต่ว่าโคมตัวเนี้ยเขาเข้ากันกับโคมตัวที่ฟ้าแนะนำตะกี้พอดีนะครับ ส่วนเอ่อตู้นี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นของอังกฤษนะครับ ดูจากสไตล์ของตัวขาแล้วนี่สังเกตตรงนี้นี่ครับเขาเป็นงานยุคเดียวกันนะครับ ที่เป็นลายเอ่อเหยี่ยวเหยียบลูกแก้ว หรือว่าบางคนก็เรียกว่าเป็นลายสิงห์เหยียบโลกนะครับ ก็เป็นไม้โอ๊กนะครับ อันนี้คือสวยมากนะครับ แล้วก็เลยตัดสินใจซื้อมาเลยนะครับ ให้มันเข้าชุดกันเนาะเราก็จะมีโคมอีกหนึ่งอัน ให้มันสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ได้มาพร้อมกันกับอันนี้อ่าอันนี้คือฟ้าชอบมาก อันนี้คือน่าจะเป็น หนึ่งในไม่กี่ชิ้นนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ชิ้นที่ไม่ต้องกลัวโดนฟ้าด่านะครับ เพราะว่าฟ้าชอบมากแล้วฟ้าอยากได้นาฬิกาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นของยี่ห้อนะครับ Hermle นะครับ เป็นงาน เยอรมันนะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาแบบว่าลานเนาะนะครับ เวลาใช้เนี่ยเราต้องดึงนะครับ ลูกตุ้มเขาจะเป็นตัวทวง แล้วก็ดึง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 ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ ใช้การดึงแล้วก็เป็นการเหมือนแบบว่ารางของไขลานของนาฬิกาเอานะครับ ก็เสียงเพราะมากนะครับ ก็เสียงก็จะดังตลอดนะครับ ก็เพราะมากตัวนี้คือแบบว่าประทับใจมากชอบมาก แล้วก็เข้ากับบ้านเป็นเซตไม้พอดีนะครับ แล้วก็เอออันนี้นี่อันนี้ของคุณกรพกาเขาอันนี้ไม่ใช่งาน antique นะครับ เพราะว่าเรา เลือกพัดลม antique แล้วก็หาถูกใจไม่ได้ เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันเก่าเกินไปนะครับ แล้วก็บางตัวซื้อมาก็กลัวมันจะ antique ก็จริง แต่ว่าเอามาใช้แป๊บเดียวเราก็ต้อง ต้องเก็บไว้ในห้องเงี้ยเพราะใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นดีไซน์ antique เนาะก็ได้มาจากห้างอะไรนะคุณลีนา
ลีนาเฮ
ลีนาเฮอ่าลีนาเฮนะครับ ก็ราคาก็พอประมาณนะครับ แต่ว่าเข้ากับธีมนะครับ ก็โอเค happy นะครับ จะได้มีพัดลมเพราะแต่ก่อนเป็นพัดลมฮิตาชินะครับมันไม่เข้าธีมมันเป็นมันเป็นพลาสติกนะครับ โอเค ก็นี่ก็จะเป็นประมาณนึงแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ที่ที่โอ๊ตมองว่ามันเข้ากันกับธีมอันนี้เนาะก็คือผ้าม่านนะครับเนาะผ้าม่านผ้าม่านผ้าม่านเนี่ยเราก็เลือกใช้เป็นสีทองนะครับผ้าม่านเราเลือกใช้เป็นสีทองนะครับ ก็ทำให้เขาดูขับขับสีขึ้นมามากยิ่งขึ้นเนาะเวลาต้อง กับโคมไฟที่เป็นสีส้มแบบ warm light นะครับ ก็จะมีกิมมิคนิดนึงนะครับ เป็นลายนะครับ อันนี้ก็ได้เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวทิ้ง contact ไว้ให้ แต่ว่าเขาไม่ค่อยรับงานเท่าไหร่ เพราะว่า <laughs> เหมือนพี่เขาแบบอินดี้มากนะครับ แต่ว่างานดีมากดีจริงๆ แล้วก็เจ้าของโรงงานอ่ะมาติดให้เองกับมือเลยนะครับ อันนี้ดีมาก มีกิมมิคนิดนึง แล้วก็ด้านในแล้วก็ทำเป็นตัวเอ่อมุ้งแบบ
ม่านโปร่งม่านโปร่ง
ม่านโปร่งนะครับ เป็นไม่ใช่มุ้งนะม่านม่านโปร่ง
ม่านโปร่ง
แล้วก็มีเป็นลายคลิปทองนะครับ เนี่ย ลายทองป้านๆอย่างนี้นะครับ พอเวลาเขาโดนแสงเนี่ยเขาก็จะเลื่อมๆกับแสงนะครับ ก็ก็สวยดีนะครับก็
ก็จะรับกับม่าน
ใช่ใช่ใช่ก็เลยสรุปว่าจับพลัดจับผลูก็เลยได้เป็นธีมนี้ แล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันแปลกดี เพราะว่าก็ไปดูมาชอบขับรถไปดูตามเวลาขับผ่านอะไรเงี้ย ก็ยังไม่เห็นใครแต่งสไตล์แล้วเนาะ <laughs> มันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่เราชอบแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการสะสมเออของที่แบบว่ามีอายุดีนะครับ ก็ happy มากนะครับสำหรับในส่วนของ ข้างล่างที่เป็นห้องรับแขกและก็โต๊ะอาหารครับ
เออสังเกตว่าจะไม่มีทีวี
ใช่เออตรงเนี้ยอาจจะบอกได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะยังขาดทีวี เพราะว่าหาทีวีจอเจียนไม่ได้ จอเจียนน่าจะยังไม่มีทีวี <laughs> หาไม่ได้ก็มองไว้อยู่ว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์ไปเลย เพราะว่ามันจะได้เคลื่อนย้ายได้ แล้วก็ยิงเข้ากำแพงไปเลย หรือว่าถ้าต้องเป็นทีวีจริงๆ ก็คงเอาเป็นทีวีติดกำแพงตรงนี้ แต่ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ กลัวเอามาแล้วมันหลุดธีม เดี๋ยวมันจะแบบว่าไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีสายไฟอะไรอย่างเงี้ยระยงระยาง มันไม่สวย ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว รายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวเราไป นั่งคุยกันดีกว่าที่โซฟา
อ่า
อ่า ที่โซฟา
ก็คืออันนี้นะคะแต่อย่างที่บอกเนาะว่าของเขาอ่ะมันเป็นของเก่าเราก็ต้องดูแลเขาด้วยแล้วก็อย่างที่สำคัญเลยก็คืออย่างที่คุยกับโอ๊ตตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะว่าของทุกอย่างถ้าซื้อมาต้องใช้ได้แต่เราต้องใช้เขาอย่างแบบทะนุถนอมแต่ก็ต้องไม่เวอร์เกินไปเนาะเพราะแบบเดี๋ยวแบบจะเวอร์แบบเอ้ยอันนี้ห้ามอันนั้นห้ามอะไรเงี้ยไม่ได้เพราะว่าเราซื้อมาจุดประสงค์ของเราคือการใช้นะคะแล้วก็พอใช้แล้วเนี่ยมันก็ให้ให้เขานะคะเป็นเหมือนศิลปะในบ้านแบบนี้ค่ะก็ ดีมากเลยค่ะ
ดูโบราณเหมือนฟ้าด้วยนะครับโอชอบ
อืม
<laughs> ชแวบ
ก็ดีนะอยากนั่งให้ดูจริงๆอยากนั่งให้ดูว่าคือเห็นว่าแบบโซฟาคิดว่ามันคิดว่ามันจะแบบแข็งนะแต่จริงๆแล้วคือเขานุ่มมากนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นโซฟาดูดวิญญาณ
<laughs> อืม เออมันนุ่มจริงคือ ใช่
เพราะว่าใครมานั่งเนี่ยก็จะรู้สึกง่วงทุกทีเนาะ
ใช่ นุ่มจริง แล้วก็คือแบบว่าเหมือนแบบงาน อันนี้น่าจะประมาณกี่ปีแล้วนะ ที่ที่คุณดูตรงป้ายเขาอะ
เออเขามีป้ายนะเขามีป้ายป้ายเขาเนี่ยจะอยู่ทางข้างล่างนะคะเดี๋ยวเอาให้ดู
อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องรู้ป้าย
<laughs>
ต้องถึงขนาดดูป้ายเหรอ
นี่ลุกนี่ป้ายเขาอยู่ตรงนี้นะป้ายเขาอยู่ตรงนี้นะเขาไม่บอกนะว่าเขาเนี่ยผลิตผลิตวันที่แปดมกราคมสองพันเออไม่ใช่สองพันสี่หนึ่งพันหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณ
<laughs> กลัว อ่า อันนี้เขาก็จะมี อืม ประมาณกี่ปี ยี่สิบกลางๆยี่สิบกลางๆเนาะ
ประมาณยี่สิบใช่ใช่ยี่ประมาณยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะมีแบบสไตล์ซึ่งอันนี้อาจจะยังไม่เรียกว่าเป็น
อืมอืม ใช่
antique เนาะอาจจะแบบว่าอยู่ในยุคแบบอาจจะวินเทจมั้งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ใช่ใช่แต่ว่าชอบลายมาก
เออ
แล้วก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยเนาะ ถ้าอ่ะถ้าพูดถึงข้อเสียก็คือเรื่องของฝุ่นอะไรเงี้ย พอใช้เข้าไปนานๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีฝุ่นเนี่ยไม่อาจอะเดี๋ยวเขาจะมีฝุ่นเนี่ยมาเกาะแน่นอน เพราะเขาเป็นกำมะหยี่แล้วก็เป็นเบาะนะครับ แล้วก็ต้องหมั่นดูแลคอยดูดฝุ่น หรือว่าเออส่งเขาไปซักบ้างอะไรเงี้ย ก็จะตัดปัญหาไปนะครับสำหรับเรื่องนี้
ใช่ซึ่งเราก็คุยกันว่าตอนนี้เนี่ยแบบอาจจะเป็นปีหนึ่งสักสองครั้งอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นอะไรเงี้ยดูดไป
อืม ใช่ ซึ่งยืมมาซันมาไม่ได้ฝุ่นยังไม่ได้คืนนะครับ
<laughs>
<laughs> แล้วก็อีกอันนึงนี่ยังไม่ได้พูดตัวนี้ อันนี้คือแบบว่าชอบมากที่ตัดสินใจเลือกซื้อเซตเนี้ย เพราะว่ามันดูมีฟังก์ชันด้วย คือตัวเนี้ยมันมีสามแบบเนาะ อันนี้เป็นเก้าอี้โยกใช่ไหมครับ และที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยเป็นโซฟายาว
ใช่เป็นโซฟาคู่
อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโซฟาตัวเล็กซึ่งตัวเนี้ยคือชอบมาก
เป็นโซฟาเดี่ยว
เพราะว่าดูกลไกดูคุณภาพของเขาแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยนั่งยังไงก็หลับนะครับ ไอซันมาบ้านทุกรอบมาทำงานหลับนะครับ นั่งยังไงก็หลับตัวนี้นะครับ ก็คือเขาจะโยกแบบว่า smooth มากนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปนั่งให้ดู เออขอ
คุณอย่าหลับนะ
<laughs> อ่านะครับ นั่งยังไงก็หลับตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย แล้วก็เขาก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ เป็นสตูที่พักเท้า ใช่ ก็ตัวนี้ชอบมาก แล้วก็เราก็สามารถ move เขาเอาไปนั่งกับโต๊ะได้ด้วย เวลาแขกมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โยกอย่างเงี้ย ยังไงก็หลับนะครับ แป๊บเดียวอะนะครับ
เดี๋ยว
<laughs> ใช่ ดีดีดีจริงๆ ใคร ส่วนใหญ่ก็ทุกคนที่มาก็ชอบเนาะนะครับ จริงๆ ตอนแรกๆเนี่ย ก็มีแบบว่า คุณพ่อคุณแม่เหล่านี้ก็ถามว่าเฮ้ยจะเอาจริงเหรอ เพราะมันเป็นของเก่าด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็มันจะดูแลยากไหม <laughs> แล้วก็มีวิญญาณติดมาเปล่า <laughs> แต่ว่าไม่มีนะครับ
ก็ คืออย่างนี้เนาะคือแบบว่าเราอะเลือกแบบของในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเลือกเหมือนกันเนาะแต่ว่าคราวเนี้ยสิ่งที่เราได้เพิ่มมาก็คือเราค่อยๆดูว่าศิลปะแบบไหนที่เขาอยากจะอยู่บ้านเรา
อืม
เราเลือกศิลปะมากกว่าคือมันทั้งใช้งานได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะโชว์ได้ด้วยอันนี้เนาะแล้วก็เราก็คิดว่าแบบเราก็หลงไหลหลงไหลอยู่นะเนาะในในในส่วนนี้แบบเราก็หลงไหลอยู่เหมือนกันแล้วก็ทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้หยุดนะหมายถึงว่าพอเราได้เฟอร์นิเจอร์มาแล้วอะเราก็ยังไม่ได้หยุดที่จะดูว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกนะมันมันเริ่มเป็นความหลงไหลแล้ว
อืม อืมอืมอืม มันน่าค้นหา
ใช่แล้วก็เริ่มดูแล้วเฮ้ยอันนี้มันยังไงอันนี้มัน
ใช่
เท่าไหร่เฮ้ยอันนี้มันแบบมาส่วนประกอบอะไรบ้างมาจากประเทศไหนอะไรเงี้ยเราเราว่ามันน่าสนใจมากเลย
สิ่งที่หยุดก็คือตอนนี้โอโดนฟ้าให้หยุดซื้อก่อน
ใช่เพราะก่อนหน้าเนี้
เพราะว่าไม่มีตังค์แล้ว
ย โอชอบซื้อโดยที่แบบซื้อมาก่อนแล้วแบบไม่ยอมบอกแล้วคือของแต่ละชิ้นอะคือมันก็ต้องใช้ตังค์
ใช่ คือต้องบอกเลยว่าจริงๆต้องยอมรับว่า
เออ
จริงๆเราไม่ อยากเรียกเขาว่างานเก่า เราเรียกเขาว่าเป็นงานเก็บมากกว่า คือเหมือนกับว่าซื้อมาเพื่อที่จะเก็บ แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่กับเราอีกกี่ปีอ่ะอีกยี่สิบปีนั่นก็หมายความว่าบางชิ้นที่ตอนนี้อายุหกสิบเขาจะกลายเป็นของที่อายุแปดสิบปี แล้วคุณภาพคือดีมาก แล้วมันมันเป็นการเหมือนการเก็บเรื่องราว
ดีมากคืออันนี้แบบ
การดำเนินชีวิตหรือว่าสไตล์ของในยุคก่อนอย่างเงี้ย ไว้ที่บ้านเราเนาะซึ่งของดีมากจริงๆแล้วเราก็ชอบ
จริงคือไม้คือแบบคือไม้ก็ยังแบบว่าเป็นไม้ดีเป็นไม้โอ๊กอะไรอย่างเงี้ยไม้เก่า
อืม
ซึ่งแบบเราก็ไม่คิดนะว่าเขาจะแบบอยู่ได้นานขนาด
อืม แล้วราคาก็ก็ไม่ได้ถูกนะ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นของมือสองเนาะที่เราบอกเขาเป็นของเก็บเนาะไม่ใช่ของเก่านะครับ ราคาก็จะแล้วแต่ความชื่นชอบเลยก็ไปดูแล้วแต่ความถูกใจบางอย่างได้มาค่อนข้างสูง บางอย่างได้มาคุยกันไปคุยกันมาสนิทกับเจ้าของร้าน <laughs> ก็ได้มาถูกๆก็มีนะครับ
<laughs>
<laughs> จะหลับจะหลับโทษทีโทษทีจะหลับนะครับก็
โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มาแบบใช่อัปเดตว่าเออข้างล่างบ้านของเราเป็นยังไงนะคะคือแค่พูดโซนนี้โซนเดียวก็คือกินเวลาเยอะมากเพราะว่าเราอยากเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ
อืมก็เป็นอัปเดต อืม ใช่
ถ้าใครอยากได้ละเอียดรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเมนเพื่อที่จะมาพูดคุยกันได้นะคะ
อืมหรือว่ามีที่แนะนำนะครับ ที่เป็นแหล่งเออของแอนทีคราคาถูกๆก็รบกวนรบกวนใส่มาด้วยเพราะเดี๋ยวจะไปดูนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยยังสามารถเติมอะไรได้อีกใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าต้องมาดูก่อนนะว่าแบบเฮ้ยอะไรบ้าง
ใช่นะ <laughs>
เพราะว่าจริงๆเราก็ต้องคิดไปถึงแบบอนาคตด้วยเนาะ ถ้ามันมีเยอะอย่างที่เราบอกว่าเราอยากดูแลเขาให้ดีๆ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามันมีเยอะนั่นหมายความว่าเราก็ต้องมีเวลาในการดูแลเขาด้วย
ตอนนี้ไม่ต้องอนาคตไกลเลย เนี่ยถ้าน้ำท่วมเนี่ย <laughs> เครียดแล้วเนี่ยจะยกขึ้นมาไงเนี่ย
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
โอเค
ว่าเราจะเอาอะไรมาให้ดูบ้างโอเคนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจของทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปกันนะโอเคสำหรับวันนี้เอ่ยขอบคุณก่อนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอย่างที่บอกนะคะมาพูดคุยกันได้
ที่รักพูดเหมือนไอ้นี่หน่อย
อะไรอ่ะ
ไอ้ยูทูบเบอร์อะที่ต้องกดอะ
อ๋อเหรอโอเคนะคะ แล้วถ้าใครเข้ามาดูแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนนะ
อันนี้คือเรามีช่องนะ
ไม่รู้
เรามีช่องใน YouTube ปะ
กรพกาไงก็ไปกดช่องกรพกานะคะ
โอเคโอเค
ไปกด sub ได้เลย โอเค
สำหรับเด็กๆก็ถ้าใครกดเดี๋ยวก็บวกคะแนนเพิ่มไปด้วย บวกคะแนนเพิ่มไปในวิชา <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอเคค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
A B C D E F G. Wait until you see her, you'll agree. A B C D E F G. Wait until you see her. A B C D me. My hometown girls.